เพราะต่อไปนี้ทุกคนเห็นแล้วยังว่าพี่มาร์คเนี่ยตั้งแต่มกราปีหน้าเราจะต้องจ่ายเงินค่ายิง ad เราจะต้องจ่ายเงินค่านั้นค่านี้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุด เราจะต้องใช้และเขียนคอนเทนต์ซึ่งคอนเทนต์ที่เราเขียนเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ดังนั้นใครติดตามครูโรสตั้งใจฟัง ก่อนที่คุณจะฟังเนื้อหาดีๆ ครูขออนุญาตเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะคะ ทุกคนครูจะบอกว่าการที่เราเนี่ย ได้ฟังเรื่องราวต่างๆ แล้วเราอะ ปฏิเสธหรือโยนออกไป หรือบอกว่าเราทำไม่ได้ หรือว่าเราไม่ใช้ทำมีสองกรณีค่ะ กรณีที่หนึ่งคือหนึ่งเราไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง เราไม่ตระหนักในคุณค่าของตัวเอง เราดูถูกตัวเอง เรากดตัวเองลง มีหลายคนหลายท่านมากๆเลยค่ะ คนอื่นดูถูกตัวเองเนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะ ใครดูถูกช่างมันฉันไม่แคร์ แต่สวัสดีค่ะ Thaimassage บ้านปัญญา สวัสดีจ้า ดังนั้นครูมาเร็วไปเร็วนะ ดังนั้นครูจะบอกเลยว่าใครที่เป็นหมอนวดไทยมรดกโลก ใครจะดูถูกว่างานคุณยังไงช่างมัน ช่างหัวมัน ไม่ใช่หัวเรา แต่เราอ่ะจะ ต้องบอกตัวเองว่าฉันไม่ดูถูกตัวเองจำไว้นะ ใครมาฟังครูโรสแล้วอยากเจริญก้าวหน้า คุณต้องบอกตัวเองอย่างนี้ว่า ใครคนนั้นคนนี้จะดูถูกอาชีพเราจะดูถูกอาชีพหมอนวดอย่างไร ก็ช่างกูไม่สน ไม่สนไม่แคร์เพราะเรารู้ดีว่าเราทำอะไรโอเคไหมแต่ทีเนี้ยแต่เราเองเนี่ยจะต้องห้ามดูถูกตัวเองนะ เพราะการที่เราดูถูกตัวเองเนี่ยมันโคตรย่ำแย่เลยค่ะ มันเป็น10เท่า100เท่าเลยค่ะ มันจะทำให้เราไม่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นคีย์เรื่องนี้คือหยุดดูถูกตัวเอง 2 บอกให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีคุณค่า เพราะฉะนั้นการบ้านที่ครูโพสต์ไว้นะคะ ครูโพสต์ไว้ที่ Rose Organic Spa ใครที่ฟังครูน้องโชคดีค่ะ ใครที่ฟังครูสวัสดีค่ะละไม ใครที่ฟังครูครูบอกให้รู้ได้เลยนะว่า อาชีพหมอนวดไทย เดี๋ยวนี้นะครูเห็นหนังสือพิมพ์เขาเขียนลงแล้วด้วยว่า หยุดไปดูถูกดูหมิ่น แล้วไปขอนวดหน้ากับหญิงไทย หมอนวดไทยนะ เพราะเขาเขียนบอกไว้แล้วว่า1เจอข้อหาหนักค่ะ โดนมาแล้ว มีลูกค้าเข้ามาในร้านครูแล้วลวนลาม <laughs> เจอใครไม่เจอเจอครูโรส ตอนนี้คดีจบไปแล้วนะ คดีจบไปแล้ว และครูจะบอกว่าครูชนะคดี ครูชนะคดี ดังนั้นครูจะบอกว่าใครที่เป็นหมอนวดไทยมรดกโลก โดนผู้ชายหรือลูกค้า แล้วจะบอกว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้มานวดถามเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ พวกคุณจะต้องเข้มแข็ง แล้วคุณบอกเลยนะว่าถ้าเจ้าของร้านเขาไม่ปกป้องคุณนะ ลาออกโลด ลาออกโลด เพราะอะไรรู้